สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเมื่อคืนที่ผ่านมาติดตามกันพร้อมกับอัปเดตสถานการณ์บนหัวตารางของพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยครับ
เริ่มที่สถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนที่ผ่านมาอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะเชลซี หนึ่งต่อศูนย์ มิเกล เมริโนทำประตูชัยให้อาร์เซนอลเก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบแปด คะแนน อาร์เซนอลน่าจะได้ขวัญกำลังใจขึ้นครับแต่ก็ตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลห่างๆ สิบสอง คะแนนเหลือแข่ง เก้า นัดเท่ากัน ส่วนเชลซีรั้งอันดับสี่นำแมนซิตี้อันดับห้าแค่คะแนนเดียว อีกคู่ฟูแล่มเอาชนะสเปอร์ สองต่อศูนย์ ฟูแล่มขึ้นอันดับแปดมี สี่สิบห้า คะแนนส่วนสเปอร์มี สามสิบสี่ คะแนนเท่าเดิมครับ
ยกมาตรงนี้โมงจะจะแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ
ไปดูไทยลีกกันบ้างครับจ่าฝูงบุรีรัมย์เปิดบ้านถล่ม นครราชสีมา ห้าต่อศูนย์
ลองปั่นซ้ายดูโอ้โห
ยิงกันแบบไม่ซ้ำหน้าเลยครับโกรันคาซิช พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเกียเมบิโซลี่
เอายังใส่เปิดมาเสาไกลง้างขวายิงหายเลยครับ
มาตินบัวเคียและ นรบดินทร์วีรวัฒน์โนดมทำผลประตู
โอ้เสียวไปเสียวหลุดแล้วครับลองยิงแล้วก็หายอีกครับมา
บุรีรัมย์เก็บเพิ่มเป็นห้าสิบแปด คะแนนจากยี่สิบสี่นัด ส่วนแบงคอกรองจ่าฝูงบุกไปเสมอการท่าเรือ ศูนย์ต่อศูนย์
ให้มาโดนไม่โดน
แบงคอกแข่งยี่สิบห้า นัดมีห้าสิบสี่
ยกตรงนี้
คะแนนตามหลังจ่าฝูงบุรีรัมย์สี่คะแนน
ไม่รอด เปิดที่ซ้ายลูกนี้ให้กับทางโกลันชิป
และแข่งมากกว่า หนึ่งนัดด้วย ส่วนท่าเรือแข่งยี่สิบสี่นัดมี
ตรงมาให้เปลี่ยนทาง
สี่สิบคะแนน
ติดบล็อกครับโอ้โหแล้วสั้นทีนึงก็
ด้านพีทีประจวบก็เปิดบ้านถล่มเมืองทองยูไนเต็ดไปถึง
ครับพยายามฟ้องว่า หายขึ้นมาวูกินยองเข้าขวาแล้วก็ซัดตรงนี้หนึ่งศูนย์ครับ
ห้าต่อศูนย์ บูกึนยองและพันธมิตรประพันธ์ทำรับประตู
ขึ้นไปถึงเขาคืนกลับมา
ให้เจ้าถิ่นนำก่อน จากนั้นเมืองทองเหลือผู้เล่นสิบคนครับ
วีพงอ้าวจ่ายลูกนี้ ดักได้ แตะแล้วยิงไปเลยครับโอ้โห
ศิรัตนัยโพสีโดนใบแดง
สามนะครับโอ้โหเหลือสิบคนเลยครับ
หลังจากนั้นประจวบก็มาได้อีกสามประตู
ไหลต่อมาฟลิปวิตตวัดแล้วก็สามศูนย์ครับได้ไปเอาออกออกมาทำไมโอ้โหเรียบ
อาดิยาฟลิโปวิชเหมาคนเดียวสองประตูและปิดท้ายที่กิออโมราเอส ประจวบชนะเมืองทองห้าต่อศูนย์มีเพิ่มเป็นสามสิบเจ็ดคะแนน
เอาครับตัวโฉบมาฟลิปวิตยิงเลยแล้วก็บอลลูกนี้
อยู่อันดับหก ส่วนเมืองทองแพ้หกนัดรวดแล้วครับรวมทุกรายการ
เรียบร้อยครับแทงเข้ามาพลิกได้เอาสวยแล้วจังหวะนี้ยิงห้าศูนย์ครับสวยงามครับจับแล้วยิง
มี สามสิบห้า คะแนนอยู่ที่เจ็ด ส่วนเกมหนีตกชั้นเชียงรายชนะระยอง หนึ่งต่อศูนย์ เชียงรายขึ้นที่ สิบสอง นำระยองอันดับ สิบสี่ ในโซนตกชั้น สาม คะแนน ทั้งสองทีมเหลือเตะ สี่ นัดสุดท้าย ปิดท้ายที่การแข่งขันกอล์ฟ Blue Canyon Ladies Championship ปีที่สอง ที่แคนยอนคอสสนาม Blue Canyon Country Club จังหวัดภูเก็ต เจ้าของรางวัลสนามกอล์ฟยอดเยี่ยมของประเทศไทยจากการประกาศรางวัล World Golf Awards เมื่อปีที่แล้ว โดยในวันสุดท้ายพักบอกยอมมืออันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ของโลกจากเกาหลีใต้คว้าแชมป์ที่ สาม ในอาชีพปิดเกม เค แอล พี จี เอ Tour สกอร์รวม สิบหก อันเดอร์พาร์ รับเงินรางวัลราว สี่ล้านแปดแสนบาท โดยพิธีมอบรางวัลได้รับเกียรติจากนายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและนายประพันธ์อัศวะอารีประธานกรรมการบริหารสนามกอล์ฟบลูแคนยอนคันทรีคลับ ส่วนผลงานนักกอล์ฟไทยที่ดีที่สุดก็คือโปรเปียโนอาพิชยายุบลคว้าที่สี่ร่วมสกอร์รวม สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์รับเงินรางวัลราว เก้าแสนบาท
สำหรับสัปดาห์นี้เป็นโปรแกรม FIFA Day นะครับทีมชาติไทยจะเก็บตัวฝึกซ้อมวันนี้เป็นวันแรกก่อนจะเตะฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องเจอกับอัฟกานิสถานวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาว่ากันต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนสวัสดีครับ